อุ๊ยอะไรอ่ะ ดูเหมือนว่าเราต้องเผชิญกับสภาพอากาศที่แย่นะ ขอให้ทุกท่านอยู่กับที่ไม่ต้องตื่นตระหนก เครื่องบินของเรากำลังประสบการณ์รั่วเครื่องบินรั่ว
อุ๊ย บินเครื่องบินรั่วซึมมึงเครื่องบินรั่ว
เครื่องบินรั่ว มึง
ปลอดภัย100%
เดี๋ยวก่อน
หนูว่าไม่น่าจะ100%นะคะจากน้ำรั่วขนาดนี้โอ๊ย
เครื่องบินรั่วมึง เดี๋ยวก่อน
ก็หรือว่าคุณไอน้ำเยี่ยวหรือเปล่าคะ
ขอโทษครับ
นี่เยี่ยวคุณไอน้ำหรือเปล่าคะ
ขอโทษค่ะ พอดีแบบอั้นไม่อยู่ค่ะเครื่องบินไม่ได้มาตรฐานเลยนะเนี่ย
<chuckles> ดิฉัน
เครื่องบินรั่วอย่างงี้นะ
<chuckles> ดิฉันทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วค่ะ
คลิปนี้มีคำพูดที่หยาบคาย แต่ก็เพื่อความสนุกของคลิปเท่านั้น น้องๆอย่าเอาไปพูดตามเด้อ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับไอปาจี้ แล้วก็ตีเจอกันอีกแล้วค่ะทุกคน ทักทายดู ทักทายดู
สวัสดีครับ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 
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ทักทายค่ะ วันนี้นะคะพวกเราก็จะทำการขึ้นเครื่องบินไปที่ต่างประเทศว่าจะไปทำงานที่นิวซีแลนด์นะปาร์ตี้ สนใจปะเราไปทำงานที่นั่นกัน เดี๋ยวมึงไม่พูดกับกูหน่อยเหรอ
พูดกูก็พูดอยู่นี่ไงนิวซีแลนด์
จะไปทำงานที่นิวซีแลนด์กันนะคะทุกคนเนาะโอเค
อุ๊ยมึงอีนี่มันเลิศจังตัวอีนี่มันเลิศแต่มันมีหางด้วยมึงเลิศเลิศเก๋ๆ
เขาแต่งตัวเลิศๆเก๋ๆเอาล่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปซื้อบัตรกันเลยดีกว่าไปเราจะได้รีบขึ้นไปเราจะได้ไปหางานทำที่นู่นโอ๊ย
เฮ้ยไม่มีหน้าตา
อุ๊ยเดี๋ยวได้ทำอะไรน่ะตีที่ล่ะเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงเราขึ้น
ไปไหนไปไหน
สนามบินกันเลยดีกว่าไปขึ้นเครื่องบินกันมานี่มานี่3คนตัวนี้
โอ๊ยอีนี่มันอยู่ท่ามกลางผู้ชายกะหรี่จัง นี่เหรอ
<laughs> เอาล่ะพร้อมอุ๊ยไปเที่ยวกันไปเที่ยวกันพอดีอยากไปหางาน
จะไปนิวซีแลนด์
จะไปนิวซีแลนด์เกมนี้มีคำเตือนระวังมี
อืม
jump scare แล้วก็ไฟกระพริบ อุ๊ยหูยสนามบินสุวรรณภูมิใหญ่มาก อุ๊ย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  cutscene อะไรอ่ะ
อะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้น
เฮ้ย
แท็กซี่ แท็กซี่มารับเราแล้วหรือเปล่าทุกคนเลิศ
ไงผมเรียกคนมารับผมเรียกคนมารับผมละ
เลิศมาก ดีนะที่แกเปิดแอปแก๊ป <laughs> เอา
ไอ้หัวกูไม่มีหัวกู
เอ้ยหัวไม่มี
เฮ้ย
หาย
หัวหาย
หัวผมหาย
หัวกู
เอาเป็นว่า
ไปไหน
<laughs> หัวหายหมดทุกคน คืนที่ 1
นี่คืออาถรรพ์
คืนแรกที่ทำงานสนามบิน เอ้า เราไม่ได้ไปสนามบิน เราไม่ได้บินไป เราแค่ทำงานที่สนามบิน
อ๋อกูจะไปเป็นสาวแอร์กูจะไปเป็นแอร์โฮสเตส
เฮ้ย มาเรามาทำงานที่สนามบินกันเลยดีกว่า ไหนดูซิ
ไม่มีลูกซองด้วยแหละ
เอาล่ะ อันดับแรกเรามาตอกบัตรก่อน เราตอกบัตรเข้างาน นี่ตอกบัตร เอาไม่ใช่
ตอกบัตรเลยเหรอ
ตอกบัตรเข้างานเลยค่ะเพื่อนเอ้ย
เอ้คุณต้องเป็นคนใหม่
ขออนุญาตตอกบัตรค่ะ
วิทยุบอก อ้าว สวัสดี ได้ข่าวว่าเธอเป็นคนใหม่ที่มาทำงานที่นี่เหรอ เอาล่ะ อ่านกฎที่ตรงผนังนะก่อนเริ่มงานล่ะ โอเคค่ะ ไหนละกฎที่ผนัง อ๋อ นี่ไงปาร์ตี้กฎ
กูตอกหรือยัง กูตอกยัง
ออกแล้ว กฎบอกว่าห้ามนอนหลับขณะทำงาน เป็นคนใจดีที่คุยกับลูกค้าได้และถูกต้องเสมอ อะไรวะ ทำควา <laughs> มสะอาดหลังตัวเอง
<chuckles>
ฮะ ทำไมต้องทำความสะอาดหลังตัวเอง <laughs> ถ้าคุณทำงานกะกลางคืนระวังด้วย มีคำเตือนบอกว่าถ้าเราทำงานกะกลางคืนระวังด้วย
เป็นความรับผิดชอบ เราจะไม่รับผิดชอบในกรณีที่คุณตาย
ฮะเราแค่มาทำงานต้อนรับลูกค้าทำไมถึงขั้นที่แบบเราต้องตุยต้องขีดด้วยหรอไร้สาระทำงานดีกว่า
จะได้บุญ
มาเอาล่ะเรามาเริ่มกันเลยทุกคน
แท็กซี่มาแล้วครับ
โอ้ยเสียงสตรอเบอรี่มากโอ้ยลูกค้าล้มเฮ้ยลูกค้าล้มอยู่ด้านนอก เอาล่ะ
มีลูกค้ามาใกล้เตรียมตัวให้พร้อม
<chuckles>
สวัสดีค่ะอิราชัยมาเซ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะช่วยเหลือลูกค้า
<chuckles> อุ๊ยลูกค้า
ลูกค้ามาเลิศๆเก๋ๆสวัสดี
ลูกค้าเลิศ ๆ ๆ
สวัสดีบ๊ายบาย
จ้า สวัสดีค่ะต้องการอะไรคะอุ้ยลูกค้าเยอะมากมาแบบไม่หวั่นไม่ไหวลูกค้าต้องการอะไรคะอ๋อจะขอซื้อตั๋วบิน1 อันน่ะเอ้ยอันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ลูกค้าเข้ามาในเคาน์เตอร์ออกไปเอาละค่ะตั๋วบินทั้งหมด136เหรียญนะคะโอเคเก็บตังค์เอาล่ะช่วยกันปาร์ตี้ช่วยกันช่วยกันเอาล่ะขอบคุณมากๆเลยนะขอบคุณที่ใช้บริการนะคะคนนี้มีอะไรอะมีสตรีทอยู่ด้านหลังด้วย
อะไรคะ <chuckles> อุ๊ยมันมีอะไรก็ไม่รู้ เออมีกล้วยด้วยมึงมันมีกล้ว้ยด้วย
เฮ
เอามาทำอะไรเอาไว้
ฉันขอตั๋วเครื่องบินหนึ่งใบได้ไหม
ว่าง เอาไว้ไถเหรอ เอาไว้รูดเหรอกล้วยอันเนี้ย
ใช่
เขาขอแน่นอนมันจะเป็นเงิน 136 ดอลลาร์
เอา กล้วยเอาไว้รูดเอาล่ะเอาล่ะช่วยกันลูกค้าเยอะมากอุ้ยมีโกโจอยู่ด้านหลังด้วย <laughs> โกโจมาตีโกโจมา
อี ขอบคุณค่ะ ยินดีที่ใช้บริการนะคะ
ขอบคุณนะคะ
โอ้ยดิฟดิฟดิฟจัด
Hello what's up
What's up
มีตั๋วเครื่องบินราคาเท่าไหร่หรออ๋อตั๋วเครื่องบินของเรานะคะมีทั้งหมดแบบหลายหลายประเทศเลยค่ะ363เหรียญนะคะเอ้ย 63 300
เออ ฮะ 136 เหรียญหรือเปล่าคะ
เออ
อีนี่โกงลูกค้า อีเนี่ยโกง เดี๋ยวมึงเจอ กูจะแจ้ง กูจะแจ้ง
แค่พูดผิด
<chuckles>
<laughs> พูดผิดไปราคาเดียวเอง
กูจะแจ้งอีนี่ สวัสดีค่ะ โอชิ
อุ๊ย
โอชิ โออิ คืออะไร
เสียงหัวเราะสวัสดีค่ะคุณโกโจอยากจะเอาตั๋วบินไปทำอะไรคะประเด็น <laughs> โอเคค่ะตั๋วบินทั้งหมด136เหรียญนะคะเอาตังค์มาเร็วๆค่ะเอามาเร็วรีบๆโอเคค่ะโอ้นี่ค่ะตั๋วของคุณนะคะโอ้ขอบคุณนะเฮ้ยอะไรเนี่ยอันนี้คืออะไร
<chuckles> ว่าให้ตั๋วหรือยัง
ขอตัวหนะครับ
เราไม่ขายตั๋วให้กับคนแบบนี้นะคะไม่ได้ไม่ได้
อุ๊ย เราต้องไปสแกนอะไรไม่รู้เนี่ย
อุ๊ย
ๆ ๆ ๆ ๆ
มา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 
ไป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 
ขึ้นเครื่อง
โอ้
ไปไปไป
ขึ้นเครื่อง
ลูกค้ากำลัง
เร็วๆเร็ว
ขึ้นเครื่อง
นั่งรอเลยค่ะ ลูกค้ากำลังนั่งรอเลยค่ะ โอเคค่ะ ลูกค้ารอแป๊บค่ะ กำลังคีย์ข้อมูลค่ะ จึ๊ก ๆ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  อะ จึ๊ก ๆ อะพิมพ์เสียงพิมพ์จึ๊ก
จืดจืดสแกนสแกน
ๆ ๆ สแกนค่ะ รอแป๊บนะคะลูกค้าอะไรเนี่ย
สแกน เพลิดเพลินกับการบินนะคะขอให้
ฟลอริดา
คุณเพลิดเพลินเด้อเอาล่ะนี่ตั๋วของฉันนะจ๊ะเอาตั๋วของคุณขึ้นมาดูหน่อยค่ะเอาตั๋วมาเบิ่งดู
โอ้เครื่องบินไม่เลิศเลยมึง
ตั๋ว
อีดอก กูนี่นะจะต้องเป็นแอร์โฮสเตส กูเหมาะที่จะมาเป็นแอร์โฮสเตสเท่านั้น กูจะมาเป็นพนักงานบริการไม่ได้
เดี๋ยวกูจะเป็นแอร์โฮสเตสด้วยขอให้เพลิดเพลินกับการบินนะคะเดี๋ยวแป๊บนึงรอก่อนลูกค้าเหลืออีกตั้ง2คนรอก่อนรอก่อน
สแกนแป๊บค่ะ สแกนแป๊บ
เอาตืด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 เอาสแกนเร็วๆ
โอเค ตี๊ด ตี๊ด
เพลิดเพลินไปกับการบิน
ขอให้เพลิดเพลินเด้อขอให้เพลิดเพลินได้ค่ะเด้อต่อไปก็หน้าที่ของเราไปดูแลลูกค้าบนเครื่องเลยดีกว่าเอารีบขึ้นเครื่องเร็วและอีกเวลาอีก25วิก่อนเครื่องจะบินขอให้ลูกค้าทุกท่านโปรดเตรียมรัดเข็มขัดนิรภัยขณะนี้เครื่องบินกำลังออกแล้วนะคะ
ที่นางโคตรเฟี้ยวอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเครื่องบินออกแล้วมี cutscene ด้วยเก๋เวอร์เอาอุ้ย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 เครื่องขึ้นแล้วอุ้ยเสียวมากปาจี้เสียว เครื่องขึ้น
เรากำลังมุ่งบินตรงไปไหนนะฟลอริดาปะเหมือนอ่านว่าไปฟลอริดานะ
เอาไม่ใช่อันสวิตเซอร์แลนด์เหรอ เฮ้ยฉันกำลังหิวนะอาหารฟรีอยู่ไหนนะเอออาหารฟรีอาหารฟรีลูกค้าอยากได้เลยลูกค้าอยากได้เลยแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนี่แล้วมีใครเอากาแฟ
รับออเดอร์ให้นะคะ
อันนี้คนนี้ต้องการกาแฟใช่ไหมคะ
อุ้ยมันมีเวลานับถอยหลังด้วยมึง
อันนี้ค่ะเครื่องดื่มค่ะนี่เครื่องดื่ม เหมือนเห็นมีคนต้องการเร2อันใช่ปะแป๊บหนึ่งนะคะ
เลแล้วก็อะไรวะบ็อกซี่อะไรเนี่ยบ็อกซี่คืออะไรวะ
นี่ครับคุณผู้หญิง
นี่ค่ะคุณโกโจนี่นะคะเรนะคะเดี๋ยวมีคนต้องการเรอีกคนนึงแป๊บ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 ทำไมมันวิ่งไม่ได้วะอยากให้มันวิ่งได้จุงนี่ค่ะขออนุญาตนะคะขอโทษที่ให้รอนะคะนี่ค่ะเรของคุณนะคะ
อ้าว ดื่มหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว ใส่อุ๊ยอุ๊ยอะไรอ่ะดูเหมือนว่าเราต้องเผชิญกับสภาพอากาศที่แย่นะขอให้ทุกท่าน อยู่กับที่ไม่ต้องตื่นตระหนกเครื่องบินของเรากำลังประสบการณ์รั่วเครื่องบินรั่ว
อุ๊ย บินเครื่องบินรั่วซึมมึงเครื่องบินรั่ว
เครื่องบินรั่วมึง
ปลอดภัย100%
เดี๋ยวก่อน
หนูว่าไม่น่าจะ100%นะคะจากน้ำรั่วขนาดนี้โอ๊ย
<laughs> เครื่องบินรั่วมึงเดี๋ยวก่อน
ก็หรือว่าคุณไอน้ำเยี่ยวหรือเปล่าคะ
ขอโทษครับ
เยี่ยวคุณไอน้ำหรือเปล่าคะ
ขอโทษค่ะพอดีแบบอั้นไม่อยู่ค่ะเครื่องบินไม่ได้มาตรฐานเลยนะเนี่ยเครื่องบินรั่วอย่างงี้นะ
<chuckles> ดิฉัน <chuckles> ดิฉันทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วค่ะ
เอาล่ะตอนนี้เราจะผ่านพ้นจากพายุได้ไม่อีกไม่ช้าโปรดนั่งที่นั่งของพวกคุณด้วยล่ะแอร์โฮสเตสทั้งหลายได้ค่ะ เออรู้สึกไม่ค่อยอยากจะอยู่สายการบินนี้แล้วอ่ะ <chuckles> เครื่องบินรั่วนี่ก็ไม่ปลอดภัยแล้วนะจริงๆไม่ค่อยน่าอยู่สักเท่าไหร่เอาตีมานั่งที่เร็วเอาล่ะพวกเรากำลังถึงจุดหมายปลายทางของพวกเราแล้วโอ้ยจะถึงแล้วปาร์ตี้จะถึงแล้วเตรียมตัวลงจอดได้โอเคเตรียมตัวลงจอดอุ้ยตรงด้านหน้ามีรองเท้าด้วยรองเท้าใครรองเท้าใคร
เออ <chuckles> เออรองเท้าใหญ่มากอีห่า <chuckles>
<chuckles> รองเท้าใหญ่มาก
เออ <chuckles> โอเค
โอเค เอาล่ะเราไปถึงที่ของเราแล้วขอบคุณสำหรับสายการบินนี้ด้วยขอบคุณลูกค้าที่มาใช้บริการด้วยนะครับ
เดินตามมาเดินตามมาครับเดินตามมา
ตามมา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 ค่ะ
อืม
อุ๊ย
ทำไมมันคุ้นจังเลย
หิมะตกปาร์ตี้หิมะตก
เราถึงฟลอริดาแล
เราถึงฟลอริดาแล้วเออโอเคสแกนตีสสแกนตีสมาจุดเช็คอินค่ะมาจุดเช็คอินค่ะทำงานหน้าที่ต่อ
้ว โอ้บัก รู้สึกว่าเหมือนที่เดิมเลย
เอ้ยทำไมมีนะ
อู้ลูกค้าแต่งตัวเลิศมากอีดอก
โอ้ ลูกค้าแต่งตัวเลิศมากคุณลูกค้าต้องการอะไรคะจะขอตั๋วที่หนึ่งด้วยจ้าได้ค่ะปาร์ตี้รับลูกค้าด้วยเร็วลูกค้าเยอะมากลูกค้าเยอะมาก
เออรับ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 
โอ้มีลูกค้าแบบมีสไปเดอร์แมนมาด้วยเลิศ สุดๆคนนี้ bad boy มากหน้าเหมือนหมีบาวเลยฉันขอตั๋วเครื่องบินหน่อยปกติเครื่องบินนี้ตั๋วแพงหรือเปล่าอะตั๋วไม่ค่อยแพงนะคะแต่ว่าฉันมีส่วนลดให้คุณจาก163จาก136
คนเนี้ยลูกค้าเรา <chuckles> ลดราคาด้วยนะ
บาทเป็น135 บาทค่ะว้าวลดเยอะมากเลยต้อง 1%เนี่ยขอบคุณมากๆนะ
อือฮึ <chuckles>
<laughs> ลดเยอะสุดๆโอ้ยคนนี้เลิศแต่งตัวแบบชีเสิร์ฟสุดๆเอ้ยใช่สไปเดอร์แมนไหมสไปเดอร์แมน
<chuckles> อุ๊ยอีนี่เลิศอีนี่แต่งตัวเลิศ เปิดให้เพื่อนรับลูกค้าเปิดให้เพื่อนรับลูกค้าไปค่ะ
สวัสดีค่ะคุณลูกค้าพอดีแบบว่าคุณลูกค้ามีกระเป๋าที่ต้องโหลด2กระเป๋านะคะเพราะฉะนั้นฉันจะเก็บตังค์เพิ่มจาก136 บาทเป็น173 บาทนะคะโอ๊ยทำไมคิดแพงอย่างงี้ล่ะเอาก็กระเป๋าของคุณมันหนักไงคะเอามาตั้ง2 อันแน่เออ
อุ๊ย ถ่ายคลิปแล้ว กูถ่ายคลิปแล้วถ่ายคลิปแล้วกูจะแจ้งกูจะแจ้งอีนี่เก็บเงินลูกค้าเพิ่ม
เออจะแจ้ง เอาก็มันกระเป๋ามัน2อันมันมีกระเป๋าใหญ่2อันมันต้องโหลดเครื่องไงปาร์ตี้อย่าวีน
<chuckles> ไปๆ เดี๋ยวกูจะเป็นคนแผนกดูแลลูกค้าเองวันนี้ก็คือลูกค้าต้องการอะไรดิฉันนางสาวแอลโกอีจะเป็นคนบริการเองค่ะ
อี <laughs> entertain ลูกค้าด้วยดิลูกค้าดิผู้ชาย2-3คนนั่งนี่
<chuckles>
entertain ด่วนเอ๊ะ
คนนี้ลูกค้าเราหรือเปล่าคนนี้ลูกค้าเราหรือเปล่า
คนนี้ใครอ่ะใช่ลูกค้าของเราหรือเปล่าไม่เคยไม่คุ้นหน้าตาเลยเออทำไมหน้าตาบูดอึ้งตึ้งอย่างนี้เลย
เออขอบัตรเครื่องของคุณได้ไหมคะสวัสดีค่ะคุณ
<chuckles> อย่ามาใกล้ฉันนะออกไปไกลๆเลยนะฉันไม่ชอบผู้หญิงนะเอาล่าสุดเขาบอกเขาไม่ชอบผู้หญิงนะตี้
จริงเหรองั้นเพื่อนไองั้นเพื่อนไอก็ไปชีเสิร์ฟชีบล็อก
จริง
ว้าว
<chuckles>
ไอ้ผู้ชายชูดงี้เหรอ เออเขาน่าจะไม่ชูดฉันนะเออเหลือลูกค้าคนเดียวแล้วเหลือลูกค้าคนเดียวแล้วคุณลูกค้าคะกระเป๋าที่โหลดขึ้นตอนนี้กระเป๋าได้อยู่ที่ใต้เครื่องแล้วเรียบร้อยนะคะให้ห่วงได้เลยบอกเลยว่ากระเป๋าของคุณอยู่ครบแน่ๆแต่ไม่มั่นใจว่าเสื้อผ้าจะครบหรือเปล่านะคะเออ
<chuckles> <chuckles>
ก็ของมันหนักอ่ะนิดนึงเราก็เลยแบบว่าได้ทำการเอาของแบบโยนออกจากเครื่องนิดๆหน่อยๆอะค่ะโอ๊ยถ้าทำแบบนั้นฉันก็ไม่มีกางเกงในใส่สิไม่เป็นไรค่ะก็ใส่แบบเขาเรียกว่านะแบบสดๆไปเลยล่อนจ้อน
<laughs>
เออ
มันจะเก๋เกินไป
เออมันจะเก๋เกินไปขอให้เพลิดเพลินกับการบินนะคะโอเคปะ
<chuckles>
ได้เวลาแล้วตีอะไรเดี๋ยวดูน้องไปชูดผู้ชายอยู่ตรงนู้นมานี่เอ้าเฮ้ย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 
<chuckles> อุ๊ยๆๆๆๆ ใครๆๆๆอ้าวลูกค้า
เฮ้ยเอ้า เอ้า ลูกค้าเหรอทำไมเราไม่เคยเห็นหน้าเลยอ่ะสวัสดีค่ะขอดูบัตรหน่อยนะคะหน้าตาที่บูดแท้เออ
เฮ้ยเฮ้ย
<chuckles> มันเป็นลูกค้าอีหลีบ่นี่สู
ขอ แม่นลูกค้าบ่นี่ฮึโอเคค่ะ
ไอ้ ไอ้ที่นี่แปลกๆไม่ถูกต้อง
ก่อการร้าย
เอ๊ะเออขอโทษนะคะรู้สึกว่ารหัสบัตรมันไม่ถูกต้องอะค่ะเอาแล้วอะไรนะ
อะไรอะไรมาดิมาดิมาดิพร้อมเลย
จะไม่ถูกต้องได้ยังไงอะก็ฉันซื้อมาฉันขอโทษด้วยนะที่ฉันเอาบัตรที่ไม่ถูกต้องมาให้น่ะอุ๊ยขอโทษด้วยนะคะ
ไปดิไปดิไปดิเร็วไหม
เออไปๆๆเขาเอาบัตรอะไรมาให้เราไม่รู้อะตี้น่าสงสัยจังเลยคนนี้อะ
โอ๊ยน่ากลัวมากเลย
น่ากลัวสุดๆโอ๊ยยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะครับขณะนี้เครื่องของเราได้ทำการขึ้นโดย ไม่มีความขัดข้องใดๆแล้วนะครับตอนนี้ระดับความสูงของเราคงที่แล้วสามารถถอดเข็มขัดได้โอเค มาเรามาบริการลูกค้าต่อกันเลยดีกว่ามีคนโทรมา
โทรศัพท์โอเคกูรับก่อนฮัลโหลโมชิโมชิ <sighs>
อะไรอะ <gasps> คุณระวังข้างหลังของคุณดีกว่านะ
อุ๊ย
ฉันมาเพื่อหาคุณ
อุ๊ย คืออะไร
ใครอะใครจะเข้าด้านหลังฉัน พร้อมโก่ง
<laughs>
โก่งรอเขาวางสายเราแล้วปาจี้ตี
<laughs>
เขาคือใคร
อุ๊ย
อะคืออะไรอะน่ากลัวมาก มันเกิดอะไรขึ้น
เรามาถึงจุดหมายของเราแล้วและลงจอดภายในไม่ช้า
เอาล่ะตอนนี้
มันจะมา มันจะมาซื้อบัตรกับเราหรือเปล่า
พวกเราจะถึง ไม่รู้ดิกดหาที่นั่งด้วย พูดไม่ถูกแล้วตกใจอะฉันกลัวจังเลยปาร์ตี้ตีเตอร์ฉันกลัว เขาจะเข้าด้านหลังเขาบอกงี้แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวฉันหาอะไรแซ่บๆก่อนแล้วจะเข้าด้านหลัง
พร้อม พร้อมโกร่ง <chuckles>
พร้อมโกง เอาล่ะถึงแล้วทุกคนผู้โดยสารตอนนี้เครื่องของเราได้ทำการลงจอดแล้วขอบคุณที่ใช้บริการนะคะออกไประวังนะปาจี้ออกไประวังนะคนแรกด้วย
ออกไป ออกไประวังนะครับ ผมว่าต้องมีอะไร
อุ๊ยยังปลอดภัย
ลูกค้าคนนี้แต่งตัวเลิศมากแบบบัตเตอร์ฟลายมารายงานตัว
ยังปลอดภัย มา ๆ เดี๋ยวไปต้อนรับลูกค้าหน้าประตูเองค่ะ
ต้อนรับอุ้ย
ค่ะเชิญค่ะ
เฮ้ย
ลูกค้าล้ม
ลูกค้าเชิญค่ะ
<laughs> ลูกค้าล้ม
อุ๊ย
ลูกค้าล้มช่วยก่อน
อย่า อย่าเป็นไรไหมคะลูกค้า ส้นสูงสูงไปเหรอคะ
<laughs>
อุ๊ย ลูกค้าแต่งตัวเซกซีมากอีดอก มึงดูสิ โอ้ ใส่กางเกงเปล่าล่ะ สวัสดีค่ะเชิญค่ะ
ใส่
เชิญพักค่ะ
คุณลูกค้าใส่กางเกงไหมเนี่ย
เชิญค่ะ
อาจจะขอบัตรขึ้นตั๋วไปแคลิฟอร์เนียหน่อยจ้า
อุ๊ยทำ ไมลูกค้าท่านนี้แต่งตัวเหมือนครูไอน้ำเลยคะ
ได้ค่ะ
สภาพหน้าตาร่างกายเหมือนครูไอน้ำเลยค่ะ
<laughs> โอ๊ย เหมือนจริง <laughs>
<chuckles>
เหมือนจริง
เหมือนมาก เหมือนมากอีดอก
เหมือนมาก เดี๋ยวทำไมเหมือนขนาดนั้น
<chuckles> ไม่ได้ตามเหมือนมาก
ทำไมเหมือนขนาดนั้นน่ะเฮ้ย
<laughs> <chuckles>
เมืองเหมือนจริงไม่ติงนาง
<chuckles> เหมือนสุด ๆ โอ๊ย เช้าอะ ทำเร็ว ๆ ดิลูกค้ารอเนี่ยเหี้ย
นี่ค่ะขออนุญาตนะคะโอ้เหมือนจริงๆ
<chuckles>
<laughs> Who are you คุณลูกค้าคะทำไมคุณลูกค้าแต่งตัวเหมือนฉันเลยหน้าตาเหมือนมากดูสิทั้งแว่นตาทั้งทรงผมเหมือนสุดๆ
เออ เหรอ
เธอคนนั้นคือฉันเอง
<chuckles>
<laughs> โอเคค่ะรับเงินมานะคะ
เหมือน มาก
ขอให้เพลิดเพลินกับการบินนะคะเหมือนมากอ่ะตี้เหมือนแบบ
<chuckles>
ไม่มีคำบรรยายอ่ะเราต้องทำงานอีกกี่วันเนี่ยปาร์ตี้เราถึงจะได้เงินเดือนเนี่ยฉันอยากได้เงินเดือนแล้วฉันอยากเอาไปซื้อเกม
ซื้อเกย์
ซื้อเกม
ซื้อเกย์ <chuckles>
<laughs> โอเคแหละเราทำงานของเราเรียบร้อย
มีคนโทรมาแน่เลย
อุ๊ยอุ๊ยเอ้ย
นั่น
อุ๊ย ๆ ๆ
อ้าวอะไรอะปาร์ตี้
งงมาก
เฮ้ยผู้โดยสารทุกคนไม่ต้องตกใจนะเรากำลังมีปัญหาไฟฟ้าดับนะโอ้โหไฟฟ้าดับน่ากลัวมากโอ้ยด้านหลังมีเครื่องเราต้องไปตรวจสอบด้านหลังเครื่องโอ้ยตายแล้วตายแล้วขออนุญาตทุกคุณลูกค้าทุกคนด้วยนะคะที่ทำให้ตกใจ ไปสับสวิตช์ก่อนอุ๊ยไฟกลับมาแล้ว
อุ๊ย เค
เอาล่ะตอนนี้ไฟของพวกเราก็กลับมาทำงานได้อีกครั้งหนึ่งแล้ว อุ้ยดีมากเฮ้ย15นาทีต่อมา
เฮ้ย
เกิดอะไรขึ้นวะ
ต้องมีอะไรแปลก
ต้องมีอะไรแปลกๆ
เฮ้ย
อย่านะ
เอ้ยเฮ้ย
ไอ้ที่มาเฟียนี่มา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ปีนเลยเหรอ
มันปีนมาเลยเหรอ เอ้า
ปีนเลย
เหี้ยแล้ว
เดี๋ยว
เกิน
เก๋มาก ปีนขึ้นมาอย่างนี้เลยเหรอ เก๋มาก
ทุบเครื่องบินเราทำยังไง
มีคนทุบเครื่องบินเรา ผู้โดยสารไม่ต้องตกใจ มันตกใจแล้ว ไม่ต้อง ไม่ใช่แค่ผู้โดยสารแอร์ก็ตกใจค่ะ เออ เครื่องยนต์ของเรามีปัญหานิดนึง เราจะได้ทำการจอดฉุกเฉิน เออโปรดอยู่ในความสงบและนั่งกับที่ด้วยล่ะ ขอให้คุณลูกค้าทุกท่านนะคะ โปรดนั่งอยู่ในความสงบนะคะ ไม่ต้องมีอะไรน่าตกใจเลยนะคะ อิริชัยมาเซ อิริชัยมาเซ เออ โอ๊ยกระแทกเครื่องบินกระแทกวงเล็บสำหรับแรงกระแทกแปลไทย โอ้
ที่ไหนอีดอก
เกาะดีๆอ้ายเกาะดีๆปาจี้อ้าวเครื่องบินตก
เจอไดโนเสาร์ไหม
อุ้ย
โอ๊ย
อ้าวเครื่องบินตก
อุ้ยหัวฉันกระแทกแหละเพื่อนไอ
ตูดกระแทกเจ็บจำเบ้าเลยอ่ะเอออุ้ย <laughs> ฉันยังมีชีวิตอยู่ ที่นี่ที่ไหนอะ
ผู้โดยสารเราตุยหมดแล้วเหรอ
เออผู้โดยสารเราหายไปไหนล่ะแย่แล้วปาร์ตี้เราต้องโดนขอความช่วยเหลือ แต่แปลกนะว่าทำไมที่ตรงนี้มันมีภูเขาอ้อมแล้วก็มีบ้านหลังเดียว แปลกจังฮัลโหลสวัสดีค่ะ มีใครอยู่ไหมคะ ตอนนี้เราต้องการขอความช่วยเหลือด่วนค่ะ ไม่มีคนอยู่หรอ อุ้ยอะไรอ่ะ คนแปลกหน้าบอกว่ามีโทรศัพท์อยู่ข้างนอก เออเขาไม่ให้เราเข้าไปอ่ะ โทรหาแล้วปาร์ตี้โทรแจ้งตำรวจ
โอ้โหโหลโอ๊ย
โทรเลยปาร์ตี้โทรโทรโทร
ไม่รับสายเลยอะเพื่อนไอ
ก็รอก่อนมันตุ๊ดตุ๊ดอุ้ยรับแล้วรับแล้วรับแล้ว นี่คือกรมตำรวจมีอะไรให้ฉันช่วยหรือเปล่า ช่วยด้วยค่ะ คือแบบว่าเครื่องบินของเราตกอยู่กลางเกาะอะค่ะ กรุณายืนยันที่อยู่ด้วยล่ะเดี๋ยวฉันจะส่งความช่วยเหลือไปนะอุ้ยอะไรอะว้ายอุ้ยอุ้ยอุ้ยเราต้องเอาชีวิตรอดจนกว่าตำรวจจะมาปาร์ตี้
วิ่งหนีเหรอ
วิ่งหนีปาร์ตี้
วิ่งอยู่
เขาตามตูดเธอมาแล้ว เขาจะข่มขืนเธอ
ทำไมมันตามกูทำไมมันตามกู
โอ๊ยปาร์ตี้ปาร์ตี้แป๊บนึงรอก่อนรอก่อนอุ้ยอุ้ยตีตีดีตีหนีอีก39วิโอ้ยไม่นะผู้ชายคนนั้นชูดปาร์ตี้ไปแล้ว
เหี้ยกูติดแบบ
<laughs> ชุดคนนั้นค่ะชุดไปเลย เออชุดอย่างนั้นนะเออโดดดึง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 อ๋อโอ้โหตีปาร์ตี้
ตายเหรอ
ใช่ไม่นะอ๋ออย่ามาใกล้ฉันเขาด้านหลังฉันฉันโก่งตูดรอแล้วนะ8โอ้ยเหลืออีก8วิปาร์ตี้ช่วยด้วย
เอาครู
โอเคตำรวจมาแล้วปาร์ตี้เอาละยกมือขึ้นนะอุ้ย
กูตายเป็นศพอยู่เนี่ยกูแตกเป็นชิ้นๆเลย
<laughs> คุณรอดชีวิต โอ้ยเรารอดชีวิตแล้ว ในที่สุดตำรวจก็มาจับไอ้เจ้าโจรนั้นได้แล้ว มันทำลายเครื่องบินเราอะเออ ดีนะที่เราไม่ตุยแปลว่าลูกเดี๋ยว ถ้าว่าเราไม่ตุยไปว่าผู้โดยสารเราตุยหมดเลยเหรอ
แต่กลัว
โอเคค่ะทุกคนก็เราก็ทำงานที่สายการบินนี้นะคะทุกคนแต่ว่าเกิดเหตุบางอย่างเกิดขึ้นเนื่องจากว่าโจรมาทุบเครื่องบินของเรานะคะก็เลยทำให้สายการบินนั้นปิดตัวลงเนื่องจากว่าเครื่องบินตกแล้วผู้โดยสารตุยหมดและเราก็กลายเป็นคนตกงานอีกแล้วค่ะทุกคน
<chuckles>
ฉันรับไม่ได้ตกงานอีกแล้วแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวเราหางานใหม่แล้วกันเนาะเพื่อนตี้เนาะปะเนาะตี
โอเค
โอเคค่ะเพื่อนๆก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปการทำงานที่สนามบินเป็นแอร์โฮสเตสของไอแล้วก็เพื่อนๆนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อๆไปนะคะทุกคนแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับคลิปนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
ไปหางานใหม่ดีกว่าป้าพวกเรา